สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจ มื้อนี้มาทำงานครับมาแวะอยู่บ้าน ทีมงานนะครับ คนกับช้างนี่มานอนเล่นอยู่บ้านเพิ่น มานำกัน หลายช่องอยู่ หลังจากกินข้าวแล้วโอ้ กินก๋วยเตี๋ยวบ้างกินก๋วยเตี๋ยวบ้างหันก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมาขายเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องงวดว่างหันไหม เจ็ดหนึ่งไหม ไปถ่ายคลิปบอกได้เพิ่นว่าหมาขับรถ <laughs> หมาขี่รถ แต่ว่างวดนี้เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเก้าสองเก้าสอง อ่าเบิ่งไว้น้ำเนี่ย อ่าห้าเทียออกเจ็ดหนึ่งเราออกเก้าสองก็ได้เด้เนาะ อ่ะพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดนี้ก็ย่างไปย่างมาฟ้ากับห้อง ใกล้สิค่ำเนาะคลิป มื้อนี้ต้องไปอีกสามที่สามจุดนะครับ โอ้ยนอนตื่นง่ายปะเนาะ พากันนอนนี่กินก๋วยเตี๋ยว สบายแล้วอยู่ใต้ห่มไม้ เย็นเสีย โอ้ตื่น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 ได้เวลาแล้ว ถึงว่าทัน ไอ้พงพอง ตื่นเว้ย มันสิบ่ได้คลิป เดี๋ยวอีกสามโมงหมดเลย อืมเป็นไง เดี๋ยวอีกสามโมง
อืม
เดี๋ยวอีกสามโมงมันสิบ่ได้คลิปลุก
ใช่
เฮ้ย เขาว่าให้นอนดอกยามเว้นยามทำงานยามคืนค่อยนอน โอ้มันยังละหมดกัดคอติ <laughs> ก่อน โอ้
โอ้
มันยังฝันดิ ฝันบ่นอนกันเว้นน่ะ
ฝันฝัน
โอ้
พอดีเลย
เอา ให้ไล่คลิปนี้ โอ้เบิ่งตาแดงบัดนี้ ผู้ใดบอกว่านอนยามเว้นเนาะ
อะไรของฝัน
ฮะ
อะไรของฝัน
ฝันนี่ดีติเด้อนี่
แจ้งเอาดิ
ว้าย <laughs> วางฉันนอนยามเว้นแจ้งตัวเนาะ
โอ้
โอ้
ฝันดูไหม
โอ้ว่าจังได หึ
เป็นคนไม่ค่อยฝันเดียวจนโดนฝันทีหนึ่ง
แต่
ฝันฝันแม่นทำไง ถ้าได้ฝันแล้วฝันแม่นเด้
ฉันได้ฝันแล้วฝันแม่น โอ้ย ฝันว่าจังได
ฝันว่า เป็นอุ๋งอิง
นั่น โมเมนไปเบิ่งแต่หมอลำไหล
จักจักจีเบิ้ง
<laughs>
อุ๋งอิงไรเพราะมัน
เออ
ยังก็ ขอบตาดำเตะ เบิ้งหลายจนฝันเตะ
เบิ่งได้จนฝันนี่แล้ว
ฝันว่าน้องอิงไอ้ดึงนั่นให้ไหม ดึงลอตเตอรี่หรือว่าดึงเป็นไอ้ นี่อย่างไร ดึงลอตเตอรี่สองใบแต่ว่ามันก็บ่แม่นขายลอตเตอรี่ไหม
จับเนี่ย
เป็นตัวเลขไหมดึงอย่างก็คือดึงกระดาษไหม กระดาษอย่างวะกระดาษเป็นตัวเลขไหม คือกระดาษอย่างกระดาษ
กระดาษเป็นตัวเลข
อืม
ยัง
ดึงให้
ใบละบาทนั่นนะ ยังขายของ
ดึงให้สองใบ
แต่บ่แม่นลอตเตอรี่ เป็นกระดาษเลข
อืมเพราะว่า ถ้าที่เป็นลอตเตอรี่จะเป็นอย่างนั้นมันเป็นแบบขายลอตเตอรี่ว่าเป็นเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขตัวใหญ่ไหม
อ๋อ ฝันดีๆเลยฝันสดๆร้อนๆเลย
พี่น้องก็อาขีตา
โอ้ย
โอ้ ตื่นปลุกกันตื่นแม่มันหัวใจเต้น
บ่แม่นมัน มันอีก
มันตกใจเนาะเอิ้นกันเนาะมันหัวใจเต้นดิเต้นเต้นตึ๊บตึ๊บ
สามหมองคันสิให้นอนอีกมันก็สิบ่ทันเนาะ ได้เวลาแล้ว
จำได้ทำไมจำได้
จังจังไดบัดนี้เอาเว้าเว้าความฝันต่อ
จำได้จำได้จำจำตัวเลขเลย ดึงให้สองเทียในความฝันนะ ไปมองนี่ก็ดึงให้ตัวเลขตัวเดียวกัน
เลข
ไปพ่อมองนี่ก็ดึงตัวเลขตัวเดียวกันให้
น้องอุ๋งอิ๋ง
เออน้องอุ๋งอิง
อุ๋งอิ๋งอันเด้
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ
อืม
อืม
โมเมนต์อุ๋งอิงแลนสไลด์
โอ้เบิ่ง เบิ่งคลิปหลาย ฝัน
หนึ่ง
แต่บ่แน่แล้วเนาะ
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
อืม
ใบแรก
ใบที่สองมันเป็น ถ้าก็จะเป็นห้าเก้าหรือห้าอย่างนี้ล่ะ
เอา
ตัวหนึ่งมันเป็นไข่มันดึงมาดึงมาสองใบซ้อนๆกันสิเนี่ย
เนี่ย
แต่ว่าสามตัวชัดดู
อืม
หนึ่งสามหกกับ
หนึ่งสามหก
ก็จะเป็นตัวนึงอีกสองตัวนั้น เป็นหาเก้านี่แหละ
ห้าเก้า
ในความฝันเนี่ยดึงให้สองเทื่อดิ ดึงตัวเลขตัวเดียวกันนี่แหละ
ตัวเดียว
ดึงตัวเลขตัวเดียวนี่เลย ดึงให้สองเทื่อเลขเดียวเดียว
หนึ่งสามหก
กับหาเก้านี่แหละเชื่อ
กับห้าเก้า
ตัวเลขเดียวนี่เลยดึงใน
แต่แต่ว่าดึงสองแถว
เออดึงสองเที่ยว
แถวแรกก็หนึ่งสามหกแถวที่สองก็หนึ่งสามหก
อืม
อันแล้วก็ห้าเก้านี่ก็ดึงสองแถวกัน
เออหาเก้า
อืม
โดนโดนฝันที่หนึ่งได้ฝันแม่นได้ขั้นได้ฝันน่ะ
จากแล้วกับ
ฝันแม่นเลย
ฝันฝันจบบ่ละมันเอิ้นก่อนน่ะ
โอ้ย
ไม่ได้ซ้ำนั่นนะ
หัวใจเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่นี่
โอ้เอา
ร้อนอ้วนปลุกกันไป
เอา กับปลุกแล้วเนาะมันได้เวลาแล้วมันที่คำ
นอนเบียน
ไปถ่ายทำ คลิปหลายหม่องอยู่เด้มื้อนี้เดี๋ยวอีกสาม
มึงนะพี่น้อง
ฮะ
ความฝันก็คือความฝันล่ะ
เอาบ่แน่แล้ว
จังเดียวโดนโดนคนฝันเทียนึงเด้เนี่ยโดนฝันมันก็ก็ฝัน
เออ ถ้ามันออกมาสิว่าโอ้เสียดายเด้ไอ้พ้องฝันบ่ซื้อน้ำมาสิว่าอีกเลย เอฟ ซี อะ
หนึ่งสามหก
ปกติบ่เคย
ดึงให้สองเทีย
บ่เคยฝันมันบ่
อืมเราโดนฝันโดนโดนฝันเลย
โดนโดนฝันฝันแน่อยู่
หนึ่งสามหกกับอีกตัวหนึ่งมันเป็นห่าที่เป็นห่าเก้าหรือห่านี่แหละ
เอา
ห่าเก้านี่แหละ ลองเบิ้ง
ลองเบิ่งเนาะ
อืม
พร้อมยังบ่นี่พร้อมเฮ็ดงานยัง
เสียบ่เท่า
ฮะ
เบิดร้อยเบิดพัน
เอาบ่บ่แน่แล้วว่าแต่มีตัวเลขก็เอาเลยเหรอเนาะ
<laughs> ลองหมดนะพี่น้องเด้อความฝันก็คือความฝันนะครับ
ห้ามมันออกเนาะ เสียเด็กน้อย เสียเด็กน้อยอีหยังก็
อืม
เสียเด็กเสียเด็กน้อย
เบิดร้อยเบิดพันเด้
เสียความฝัน
เสียความฝันเบิดน้าเบิดให้
<laughs> ไม่ได้ไม่น่า
เบิดให้เบิดนะ
บอกไปทั่วอะไรเอาดิเนี่ยคลิปนี้เอาดินี่
เอาอีกเลย
เออเอาเลย
โอ้ยไฟเดี๋ยว
สิลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้เพราะว่ามันบ่แน่แล้วเนาะ หามันออกมา
ตั้งแต่ตกใจอยู่
เออบัดไปเว้าให้พี่น้องฟังทีหลังว่าโอ้มื้อนั้น ไอ้พ้องฝัน
มันจะว่าฝันว่าแม่นอีกสิล่ะ
เออเพิ่นบ่เชื่อเด้คันบ่มีหลักฐานอันนี้เฮาลงให้เบิ่งน่ะเออ
มันจะว่าฝัน ฝันว่าแม่นหรอกว่าแต่ว่า แต่ว่าฝันเคยฝันแม่นนะเคยฝันโดนฝันเท่าใด
อืม คือบ่บอกแน่คือบ่ลงคลิปให้เบิ่งแน่ย่านเพิ่นว่านะ
โดนโดน โดนโดนฝัน
อ้าวถือบ่ถือเขาบ่ฮู้แล้วเนาะ แต่ว่าก็
เอาพี่น้อง ก็จะเชื่อหลายเด้อ
อ๋อ
ลองเบิ่ง ห้าบาทสิบบาทพอแล้วล่ะพอได้รุ่น
อ้าว โอ้ย เอาเอาเป็นตัวกันกันไว้ก็ได้เนาะ
คอยตกใจใจเต้นด้วย
หนึ่ง หกสาม
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหกเอาขึ้นหน้าจอเอาพี่น้อง
หนึ่งสามหกกับห้าเก้า
หนึ่งสามหกกับห้าเก้า เอา
แค่นั้นละ
มักกะจังค่อยเอาบ่มักกะ พันพันความฝันของ แอดมิน ช่องหยังช่องเจ้า ช่องหยัง
นอนต่อได้ค่อย
โอ้ยปาปาปาลุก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 ได้เวลาแล้ว
เอาใจเต้นตึ๊บๆเลย
เอาเต้นก็เต้นตัวมัน บ่าย
สองบ่ายสามแล้ว
สองแล้วเด้นี่
มาเลยนี่
ไปอีกสามหม่องพุ่นเด้
อีกเจ็ดนาทีบ่ายสาม
มัน
โอ้บ่ายสามตัวนี้
มันสิคำก้อนเพราะว่าแต่ละหม่องอยู่ไกลกันเติบเด้ เอา
เอาพี่น้อง
เอาพี่น้องไป
ไปกันนะบัดนี้นะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องแอดมินฝัน